คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชค พารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมให้ เอฟ ซี และพี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกนะครับ ในงวดวันที่ยี่สิบห้าตุลาหกสี่นะครับเลขที่ออก หกหนึ่งเจ็ด หกเก้าสี่นะครับหกหนึ่งเจ็ดหกเก้าสี่นะครับบางเว็บก็จะเอาหกหนึ่ง นะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็จะเอาเจ็ดหกนะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็จะเอาหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเกณฑ์ล่าง ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหกเก้าสี่นี่นะครับบนด้วยกันนะครับ สำหรับสูตรเจาะของเราให้ไปในงวดที่แล้วนะครับก็คือ หนึ่งเจ็ดแล้วก็ หนึ่งเจ็ดสามนะครับผม หนึ่งเจ็ดสามก็เจาะให้อยู่นะครับหกหนึ่งนะครับทางสปป.ลาวจะมีความโชคดีนะครับตัวเจาะตัวเน้นนะครับผม แล้วก็เจ็ดหกนะครับไม่ได้เจาะเจาะได้เจ็ดห้านะครับผมแต้มหนึ่งสายวิ่งเข้าเจ็ดหกนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับสายวิ่งสายวิ่งสายรูดหนึ่งกับเจ็ดจะเข้าเจ็ดหกสำหรับสามแต้มเดียวนะครับผมให้เจาะเก้าสาม ออกเก้าสี่นะครับพลาดคือเลขสามนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรางวดที่แล้วก็เข้าสองตัวนะครับก็เข้าอยู่ที่อ่า หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกนะหกหนึ่งนี้ตัวเจาะนะครับสปป.ลาวนะครับจะเอาหกหนึ่งเป็นเกณฑ์ล่างนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ ครับผมสำหรับนะครับผมในงวดวันที่นะครับ อ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดจะถึงนี้นะครับวันพุธนะครับแอดมินก็จะใช้ไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ กับสูตรตำรามังกรทองนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปี นะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะเขาเพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอ เอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับสูตรในตำรามาหมดเลยนะครับ แอดมินเจาะได้เจ็ดนะครับ จากทางช่องนะครับแล้วก็ได้เลขสามนะครับจากทางช่องอันนี้เลขเลขตารางนะครับ เลขตารางมีสี่ หก ห้า เจ็ด เก้านะครับผมเก้า หก สี่มาหมดเลยนะครับเจ็ด หกก็มานะครับ นะครับแอดมินไปใช้สูตรจากทางช่องไปดึงสาม แล้วก็หนึ่งมานะครับถ้าเจาะได้สี่กับสี่กับหกนี่ก็หรูแล้ว นะครับสี่กับหกนี่ก็หรูแล้วนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหรือว่าหกกับเก้าอย่างเงี้ยก็แจ่มแล้วแอดมินไปดึงเลขจากทางช่องมาก็คือเลขสามแล้วก็เลขหนึ่ง เลขหนึ่งไม่มีในตารางนะครับผมเนาะไปดึงจากทางช่องมานะครับในงวดวันจันทร์นะครับนี่เป็นวันจันทร์นะ นะครับ ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ ถ้าเจาะได้เจ็ดจะเจ็ดหกถ้าเจาะในตารางเข้าหมดเลยนะครับถ้าเจาะเอาเลขในตารางเข้าหมดเลยนะครับเจ็ดหกก็เข้าสำหรับเว็บไทยเก้าสี่ก็เข้าสามตัวตรงถ้าหมุนเอาเฉพาะในตารางนะครับ เข้านะครับ ใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทยนะครับสูตรนี้นะสูตรมังกรทองใช้ได้ของไทยแล้วก็ลาวพัฒนาใช้รวมกันได้นะครับก็มาดูของไทยนะครับผมของไทยนะครับงวดวันที่อ่าสิบหกนะครับผมสิบหกกันยาเลขที่ออกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้า สาม ห้ามาหมดเลยนะครับของรัฐบาลไทยเลขสามตัวออกเก้าสามห้าเลขล่างออกศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับผม สำหรับในงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งวันศุกร์นะครับตรงกับวันศุกร์หนึ่งตุลานะครับเลขที่ออกนะครับ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับมานะครับเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แม่นเหมือนกันนะครับสูตรนี้แล้วก็แปด สาม สาม แปดนะครับแปด สามจะเป็นเลขล่างนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะก็มาดูนะครับสำหรับงวดวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับเลขตรงกับวันที่สิบหกนะครับตุลาเลขที่ออกเลขท้ายสามตัวสาม สอง เจ็ดนะครับสาม สอง เจ็ดนะครับเลขแอดมินเจาะได้คือเลขเจ็ดตัวเดียวก็เจาะเจ็ด สองเข้านะครับผมถือว่าสามงวดซ้อน ก็ถือว่าโอเคนะครับสูตรนี้ก็ จะใช้ต่อไปนี่สำหรับวันที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งจดไว้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบตัวไหนออกวันที่หนึ่งนะตรงกับวันจันทร์ นะครับผมในงวดถัดไปนะครับ โอเคนะครับก็วันพุธก็จะใช้สูตรนี้นะครับผมต่อไปนะครับสำหรับสูตรของ อ่าของ มังกรทองนะครับตามรุ่นนำเชียร์กันจะใช้เลขสูตรเลยงวดนี้เอาเต็มเลยเลขสูตรนะครับ โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับกับสูตรเจาะสามตัว ก็มาดูนะครับเลขในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่เลข อ่าหนึ่งเลขสี่เลขศูนย์เลขห้าเลขเก้าแล้วก็เลขสองนะครับสูตรเจาะแอดมินคำนวณออกมาแล้วนะครับผมเนาะบวกออกมาแล้วนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเพื่อไม่การเสียเวลาบวกให้เรียบร้อยนะมาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ตัวเลขสูตรเจาะก็คือได้ศูนย์นะครับศูนย์ก็จะเจาะสามคู่นะครับจะลดตัวเลขลงนะครับพี่น้องว่าตัวเลขเยอะนะครับแอดมินก็จะลดลงให้นะครับเหลือสามคู่นะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับไปกับหกศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับ สำหรับตัวเลขเด่นก็คือศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเจาะสองคู่ นะครับสำหรับรองก็คือ ศูนย์แปดนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับเจาะแค่สองคู่ นะครับผม อ่ะก็มาดูที่สองนะครับสูตรเจาะจากทางช่องก็จะมีอยู่ที่เลขหนึ่งอ่า หนึ่งก็จะมีหนึ่งแปด หกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับเด่นๆนะครับเจาะออกมาก็จะเป็นหนึ่งแปด แปดหนึ่งนะครับ ไปกลับนะครับหนึ่งแปด แปดหนึ่งนะครับไปกลับแล้วก็ อ่าหกหนึ่ง หนึ่งหก นะครับผมไปกลับ สำหรับเก้าหนึ่งนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายก็คือนะครับสี่เจาะสามคู่พอเลขในรางมีหกตัวเจาะออกมาสามคู่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์นะครับ ก็จะเด่นๆก็จะเป็นอยู่นะครับผมเนาะตัวเด่นตัวเด่นก็จะเป็นสี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรนะครับคัดมาอย่างดีนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องแล้วก็เลขของมังกรทองผสมกันมานิดหน่อยนะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์หกนะครับ ให้สามคู่เหมือนเดิม หนึ่งหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สองหกหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ สำหรับแนวทางชุดสี่ตัวนะครับก็จะให้เด่นๆไว้นะครับก็จะมี ศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สี่สองหกหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสี่ตัวนะครับผม ก็มาดูชุดเบิ้ลนะครับชุดเบิ้ลก็จะกันไว้สามคู่นะครับก็ตามนี้เลย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกสี่นะครับของหวยรัฐบาลลาวนะลาวพัฒนานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าให้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้แอดมินด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดคลิปนี้แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับว่าตัวเลขของแอดมินคิวนำโชคพารวยสุดเจาะ สามตัวเน้นนะครับผม จะเข้าต่องวดไหมตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผม ขอให้เข้าสามตัวตรงนะครับสวัสดีครับ